เคยรู้สึกไหมครับว่าหัวใจมันหนักๆกับของที่อยู่ในมือเราเนี่ย ทั้งที่เอ่อของสิ่งนั้นเราเคยอยากได้มันมากๆเลยนะ หรือบางทีเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้สึกว่ามันดีมากๆ แต่พอยิ่งกอดไว้แน่นๆกลับยิ่งว่างเปล่า เจ็บข้างในลึกๆ แล้วแล้วเคยลองมองย้อนไปไหมครับ มองการจากลาที่เราเคยคิดว่ามันแย่มากๆอ่ะ บางทีพอมองกลับไป เออ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันสวยงาม สงบสงบอย่างบอกไม่ถูกซ่อนอยู่ก็ได้นะ วันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องนี้ดีไหมครับ เรื่องที่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยว่าทำไมการจากลาบางครั้งมันถึงสวยงามกว่าการครอบครอง เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ
อืม เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาดูใจตัวเองมาก ๆ เลยนะคะ เพราะตามธรรมชาตินะคะ คนเรามักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากได้ อยากมี อยากเป็นเจ้าของ อยากให้สิ่งดีๆ อยู่กับเรานานๆ สังคมรอบตัวก็มักจะบอกเราใช่ไหมคะว่า การมีเยอะๆ การครอบครองได้คือความสำเร็จคือความสุข แต่สิ่งที่เราอาจจะลืมคิดไปก็คือ ทุกครั้งที่ได้ครอบครองอะไรมา มันมีราคาที่ต้องจ่ายควบคู่กันไปเสมอเลยค่ะ เหมือนเหรียญมันต้องมีสองด้าน ลองลองมาดูไหมคะว่าราคามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คือราคาของความคาดหวังค่ะ ทันทีเลยนะคะที่เราบอกว่าอันนี้ของเราไม่ว่าจะเป็นของตำแหน่งหรือแม้แต่คนรัก ความคาดหวังมันจะผุดขึ้นมาเลย เราคาดหวังให้สิ่งนั้น หรือคนคนนั้นเหมือนเดิมตลอดไป อยู่เพื่อเราไม่เปลี่ยนไปตามธรรมชาติ ซึ่งลึกๆเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ คือทุกอย่างมันเปลี่ยนตลอดเวลา ไอ้ความคาดหวังนี่แหละค่ะ ที่มันเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ความผิดหวังที่มันค่อยๆ กัดกินใจเรา
จริงด้วยครับ พอคาดหวังไม่ได้อย่างใจก็ทุกข์เลย อืม แล้วมันมีแค่ราคาของความคาดหวังเหรอครับ หรือว่ามีอีก
มีค่ะ แล้วอาจจะหนักกว่าด้วยนะ คือราคาของความกลัวค่ะ เพราะเรามีอะไรสักอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่เรารักมาก ผูกพันมาก ความกลัวที่ว่าจะเสียมันไปมันก็เกิดขึ้นมาด้วย ความกลัวนี่อันตรายนะคะ เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิบัติต่อสิ่งนั้น จากการดูแลด้วยความรักความเข้าใจ ไปเป็นการควบคุม เพราะเรากังวล เราจะเริ่มอยากจัดการ อยากจำกัด อยากจะดึงไว้แน่น ๆ เลย กลัวมันหายไป นึกภาพตามนะคะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มดีๆ เนี่ยพอความกลัวมันเข้ามามาก ๆ มันอาจจะกลายเป็นเอ่อการบังคับ การเรียกร้อง การจับผิด พยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่เราอยากให้เป็น ซึ่งไอการบีบด้วยความกลัวเนี่ยแหละค่ะ ที่มักจะไปทำลายสิ่งดีๆ ที่เคยมี หรือทำให้ความสัมพันธ์มันเปราะบางลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันอาจจะพังลงเพราะเราพยายามครอบครองมันไว้เอง ไม่ใช่เพราะอะไรอื่นเลย ตรงนี้สำคัญนะคะ ต้องแยกให้ออกระหว่างความผูกพันที่ดีคือดูแล ห่วงใยให้เกียรติกัน กับการยึดติดที่มาจากความกลัวที่มีแต่จะควบคุมแล้วก็ทุกข์
โอ้โห พอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ การดูแลกับการควบคุมนี่มันต่างกันนิดเดียวจริง ๆ นะครับ แล้วราคาอย่างสุดท้ายล่ะครับ คืออะไร
อย่างสุดท้ายที่อยากชวนมองนะคะ คือ ราคาของความเสื่อมสลาย หรือการที่เราไปขวางทางธรรมชาติของมันนะคะ นึกถึงดอกไม้สวยๆในสวนนะคะ มันสวยที่สุดตอนอยู่กับต้น อยู่กับดิน ได้รับแสงแดดใช่ไหมคะ แต่พอเราเด็ดมันมาใส่แจกันเพื่อจะครอบครองความสวยนั้นไว้ใกล้ๆเนี่ย วินาทีนั้นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่มันจะค่อยๆเหี่ยวลง การครอบครองหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตหรือความสัมพันธ์เนี่ย มันคือการไปหยุดหรือไปขวางการเติบโตตามธรรมชาติของเขา อาจจะไปตัดเขาออกจากแหล่งพลังงาน หรือหยุดการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง ซึ่งสุดท้ายมันก็อาจจะนำไปสู่การเอ่อ การหยุดนิ่งไม่พัฒนาหรือเสื่อมไปเลย ซึ่งอาจจะน่าเศร้ากว่าการเปลี่ยนแปลงตามเวลาอีกนะคะ
คือแล้ว การยึดติดกับการครอบครองนี่มัน โอ้โห มันเต็มไปด้วยภาระทางใจจริง ๆ นะครับ ทั้งความคาดหวัง ความกลัว การฝืนธรรมชาติ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไม ทำไมการจากลาที่มันดูเหมือนเป็นความสูญเสีย จุดจบ เรื่องเศร้าๆ เนี่ย กลับให้ความรู้สึกสวยงามที่มันลึกซึ้งกว่าได้ล่ะครับ อะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกนี้ครับ
ค่ะ ตรงนี้เราอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปอีกนะคะ ลองถามตัวเองก่อนไหมคะว่าคำว่าครอบครองเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมันมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ภาพที่เราสร้างขึ้นในใจหรือมายาภาพนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราครอบครองอะไรได้อย่างแท้จริง ถาวรจริง ๆ หรือคะ ถ้าเรามองด้วยสายตาของความจริง หรือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน คือเรื่องอนิจจังอะค่ะ ทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปดับไป ไม่มีอะไรเลยที่มันจะเหมือนเดิมตลอดกาล การที่เราพยายามจะครอบครองอะไรไว้ ไม่ให้มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็เลยเป็นการฝืนความจริงของโลกของชีวิต เหมือนเราพยายามจะกำน้ำในแม่น้ำที่มันไหลตลอดเวลา แล้วบอกว่าน้ำก้อนนี้ของฉันตลอดไป มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แล้วความพยายามที่ฝืนธรรมชาตินี่แหละค่ะ คือที่มาของความทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์เวลาที่เราต้องจากลาหรือพลัดพรากเนี่ย แก่นแท้ของมันอาจจะไม่ได้มาจากตัวการสูญเสียโดยตรงก็ได้นะคะ แต่อาจจะมาจากการยึดติดของเราเอง คือการที่เราไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง พยายามจะดึงสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนไปตามธรรมชาตินะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ การยึดติดนี่เองตัวสร้างทุกข์เลย พอพูดถึงการยึดติด มันก็อดคิดถึงเรื่องตัวตนหรืออัตตาของเราไม่ได้เลยนะครับ ว่าการครอบครองมันไปเกี่ยวกับความรู้สึกว่าเป็นตัวฉันของฉันยังไงบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นมาก ๆ ในทางจิตวิทยานะคะ การครอบครองสิ่งต่าง ๆ เนี่ย มันเป็นเหมือนกลไกของการขยายอัตตา ego extension เราไม่ได้แค่มีของสิ่งนั้น แต่เราใช้มันมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการบอกว่าฉันคือใคร หรือทำให้เรารู้สึกมั่นคงขึ้น เช่น ฉันคือคนที่มีบ้านหลังนี้ ฉันคือคนที่มีตำแหน่งนี้ ฉันคือแฟนของคนนี้ สิ่งที่เรามีมันถูกเอามาผสมรวมเป็นภาพลักษณ์ หรือความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเราเองไปโดยไม่รู้ตัว และตรงนี้ล่ะค่ะที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็อาจจะเปราะบางได้ง่าย ๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งที่เราใช้เป็นฐานของตัวตน หรือใช้ต่อเติมตัวตนของเราเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไป หรือมันหายไป มันไม่ได้รู้สึกแค่ว่าของหาย หรือคนนั้นไปแล้วเท่านั้นนะคะ แต่มันกระเทือนไปถึงข้างใน รู้สึกเหมือนตัวตนของเราส่วนหนึ่งมันพังไปด้วย หรือกำลังถูกคุกคาม นี่แหละค่ะเหตุผลว่าทำไมการสูญเสียบางอย่างมันถึงเจ็บปวดรุนแรงมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เสียของนอกกาย แต่มันกระทบความรู้สึกมั่นคงเกี่ยวกับตัวเราเองข้างใน
มันเหมือนกับว่า อัตตาเราพยายามจะปฏิเสธความจริงเรื่องอนิจจัง โดยไปสร้างฐานที่มั่นจากสิ่งที่เราครอบครองไว้ พอฐานมันสั่น ตัวตนเราก็เลยรู้สึกไม่มั่นคงไปด้วย
ใช่ค่ะ การยึดติดหรือยึดถือเนี่ย มันคือการที่อัตตาพยายามสร้างเกราะขึ้นมาป้องกันความไม่แน่นอนของชีวิต ดังนั้นถ้ามองในมุมนี้นะคะ การครอบครองที่มันมาจากความต้องการของอัตตาเป็นหลักเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริง หรือความชื่นชมที่บริสุทธิ์ก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นการใช้สิ่งภายนอก หรือแม้แต่คนอื่น เพื่อมาเติมช่องว่าง หรือความรู้สึกไม่สมบูรณ์ในใจของเราเอง
พอเราเริ่มเห็นแล้วว่า การครอบครองที่เรายึดไว้นักหนา มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างมาปลอบใจอัตตาที่กลัวการเปลี่ยนแปลง คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วความงามที่แท้จริงของการจากลาล่ะครับ มันมันมาจากไหน มันซ่อนอยู่ตรงไหนของการยอมรับความจริงอันนั้น
ค่ะ ความงามของการจากลาเมื่อเรามองด้วยความเข้าใจนะคะ มันมีหลายมิติที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ มิติแรกเลยนะคะ มันคือการกลับสู่ความจริง หรือการเผชิญหน้ากับสัจธรรมตรงๆเลย การจากลาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์จบลง ของหาย หรือชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันคือการที่ความจริงเรื่องอนิจจัง ความไม่แน่นอนเนี่ย มันมาอยู่ตรงหน้าเราแบบชัดๆเลย ไม่มีอะไรบัง เหมือนเราถูกปลุกให้ตื่นจากฝัน ตื่นจากความคิดที่ว่าเราควบคุมโลก ควบคุมชีวิตได้ทุกอย่าง ความงามในที่นี้คือความซื่อสัตย์ของประสบการณ์นั้น แม้จะเจ็บนะคะ แต่มันคือความจริงแท้ มันคือการที่ชีวิตบอกเราว่า เออ โลกมันเป็นแบบนี้นะ ไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป การยอมรับความจริงตรงนี้ได้ แม้ตอนแรกจะยาก แต่มันคือประตูบานแรกเลยค่ะ ที่จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากการดิ้นรนต่อสู้เพื่อฝืนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ อิสรภาพจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดนั่นเองค่ะ
การยอมรับความจริง แม้จะเจ็บแต่เป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ โอ้โห ฟังแล้วมีพลังมากครับ แล้วมีมิติอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มิติที่สองที่น่าสนใจนะคะ คือการจากลาเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกระบวนการกลั่นนะคะ มันช่วยกลั่นกรองความรู้สึกประสบการณ์ของเราให้เหลือแต่แก่นจริง ๆ ลองนึกดูนะคะ ตอนที่เรายังมีอะไรบางอย่าง หรือมีใครบางคนอยู่ ความรู้สึกเรามันจะซับซ้อนปนปนกันไปหมดเลย มีทั้งสุข คาดหวัง รัก กลัว ชื่นชม อยากควบคุม อยากเป็นเจ้าของ มันไม่ค่อยบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีตัวตนมีความต้องการของเราปนอยู่ แต่ในวินาทีที่การจากลามันเกิดขึ้น แล้วเราผ่านช่วงเจ็บปวดแรก ๆ ไปได้แล้วนะคะ ไอ้สิ่งเจือปนต่างๆ เช่นความกลัวว่าจะเสียไป ความคาดหวังลมๆแล้งๆ ความอยากจะเข้าไปจัดการควบคุมเนี่ย มันจะค่อยๆ จางหายไป สิ่งที่มักจะตกตะกอนเหลืออยู่คือแก่นแท้ๆของความรู้สึกนั้น ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันมีพื้นฐานของความรักจริง ๆ อยู่ สิ่งที่เหลืออาจจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทน ไม่คาดหวังไม่เป็นเจ้าของ เหลือแค่ความระลึกถึงคุณค่า ความปรารถนาดีต่อสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นจริง ๆ เราอาจจะมองเห็นความดีของเขา หรือคุณค่าของเวลานั้นได้ชัดกว่าตอนอยู่ด้วยกันอีกนะคะ เพราะไม่มีม่านของอัตตามาบังแล้ว นี่คือความงามที่มันสงบแล้วก็ลึกซึ้งมาก เป็นความรักที่ถูกกลั่นจนใสสะอาดเลยค่ะ
เหมือนการมองภาพวาดจากระยะที่พอดี ทำให้เห็นภาพรวม เห็นความงามจริง ๆ แทนที่จะไปจ้องใกล้ ๆ จนเห็นแต่รอยแปรง อืมผมว่ามีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการจากลา คือมันอาจจะเป็นการหยุดเวลาไว้ในจุดที่สวยที่สุดก็ได้นะครับ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ น่าสนใจค่ะ
คือบางทีการที่เราพยายามยื้อความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์บางอย่าง ไว้ทั้งๆที่รู้ว่า เออ มันอาจจะถึงเวลาแล้ว การยื้อเนี่ยมันอาจจะพาเราไปเจอจุดที่แย่ที่สุด เห็นด้านที่ไม่ดีของกันและกัน จนทำลายความทรงจำดีๆ ที่เคยมีไปหมดเลยก็ได้ แต่การตัดสินใจจากลาในตอนที่ความรู้สึกดีๆ มันยังอยู่ หรือก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้เนี่ย มันเหมือนเรากดปุ่มพอสหนังในฉากที่เราชอบที่สุดอะครับ เราได้แช่แข็งความทรงจำดีๆ นั้นไว้ในใจ เราจำแต่ความงาม ความสุข รอยยิ้ม โดยที่ไม่ต้องไปเจอภาพที่มันผุพัง เสื่อมสลาย หรือความขัดแย้งที่อาจจะตามมาถ้าเราฝืนต่อไป มันคือการเลือกเก็บความประทับใจสุดท้ายไว้ แทนที่จะรอให้มันจางไปตามเวลา
อืม เป็นมุมที่น่าคิดมากค่ะ คือการเลือกจุดจบที่มันยังสง่างามให้กับเรื่องราว แทนที่จะปล่อยให้มันไปถึงตอนจบที่อาจจะไม่น่าจำเท่าไหร่
ใช่ครับ และมันก็เชื่อมกับอีกประเด็นคือ ความงามของการยอมรับและปล่อยวาง อย่างที่คุณได้พูดถึงเรื่องอนิจจัง การครอบครองคือการพยายามสู้กับกระแสธารของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ แต่การจากลาด้วยความเข้าใจเนี่ย คือการยอมรับความเป็นไปของธรรมชาติ ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราจริง ๆ ทุกอย่างแค่ผ่านเข้ามาในชีวิต ให้เราได้ชื่นชม เรียนรู้สัมผัสแค่ช่วงเวลาหนึ่ง เหมือนเวลาเราไปยืนดูพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆ เรารู้สึกซึ้ง อิ่มใจ ดื่มด่ำกับมัน แต่เราไม่เคยคิดจะไปจับพระอาทิตย์มาเป็นของเรา เรารู้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เราแค่ชื่นชมได้ และพอมันลับขอบฟ้าไป เราก็ปล่อยมันไป พร้อมความทรงจำดีๆ การปล่อยวางในการจากลาก็เหมือนกันครับ มันคือการคืนอิสรภาพให้สิ่งนั้นหรือคนนั้นให้เขาไปตามทางของเขา และที่สำคัญคือ มันคืนอิสรภาพให้ใจเราเองด้วย ปลดเราจากภาระของการยึดติด การต่อต้านความจริง
การปล่อยวางเพื่อคืนอิสรภาพให้ทั้งสองฝ่าย และการยอมรับนั้นก็นำไปสู่อีกมิติหนึ่งของความงามของการจากลาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือการสร้างพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรายังกำมือแน่นยึดของเก่า ที่อาจจะไม่เหมาะกับเราแล้ว หรือถึงเวลาต้องไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีมือว่าง พอจะรับสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ หรือแม้แต่การเจอตัวเองในมุมใหม่ ๆ การจากลา แม้ตอนแรกจะรู้สึกสูญเสีย แต่มันก็เหมือนบังคับให้เราต้องหันกลับมาดูแลใจตัวเอง ต้องเติบโตขึ้น ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ในชีวิตในใจ เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่หรือคนใหม่ ที่อาจจะเข้ากับเราได้ดีกว่าในตอนนี้ หรือในอนาคต ได้มีโอกาสก้าวเข้ามา
เหมือนการพรวนดิน เตรียมแปลง รอรับเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะงอกงามขึ้นมา
ใช่เลยครับ ผมนึกถึงศิลปะญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินซุกิ ที่เขาซ่อมถ้วยชามที่แตกนะครับ เขาไม่ได้พยายามซ่อนรอยแตกนะ แต่กลับใช้ยางรักผสมผงทอง เชื่อมส่วนที่แตกเข้าด้วยกัน เขามองว่ารอยแตกไม่ได้ทำให้ของด้อยค่าลง แต่เป็นประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องราวที่ทำให้ถ้วยชามชิ้นนั้นสวย มีเอกลักษณ์ แล้วก็อาจจะแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำ การจากลาในชีวิตก็เหมือนรอยแตกของใจหรือของตัวตนเรานี่แหละครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแตกสลาย เจ็บปวด แต่ความงามจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยแตกเลย แต่อยู่ที่กระบวนการที่เราเยียวยาตัวเอง เราใช้ทองคำคือปัญญา ความเข้าใจโลก ความรักตัวเอง ความเมตตา ค่อยๆ ประสานรอยแตกนั้น จนเรากลายเป็นคนใหม่ ในเวอร์ชั่นที่อาจจะมีร่องรอย แต่เป็นร่องรอยที่สวยงาม ลึกซึ้ง และก็แข็งแกร่งขึ้นจากประสบการณ์นั้น
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ให้พลังให้ความหวังมากเลยค่ะ คินซึงิ ความงามในรอยร้าวที่ได้รับการเยียวยาด้วยความเข้าใจและรักตัวเอง จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ บางทีอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนเป้าหมายจริง ๆ ในการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเราใหม่ก็ได้นะคะ บางทีสิ่งที่เราตามหาลึกๆ อาจจะไม่ใช่การครอบครองที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็นำมาแต่ความทุกข์ แต่คือการชื่นชม appreciation หรือการได้สัมผัสประสบการณ์ experiencing กับสิ่งต่างๆ หรือผู้คนในช่วงเวลาที่มันเข้ามาในชีวิตเราต่างหาก เราครอบครองแสงสุดท้ายของวันก่อนพระอาทิตย์ตกไม่ได้ แต่เราเปิดใจชื่นชมความงามของมันในวินาทีนั้นได้เต็มที่ เราครอบครองเพลงเพราะๆให้เป็นของเราคนเดียวไม่ได้ แต่เราสัมผัสความรู้สึก ความสุข ความสงบที่เพลงนั้นให้ ตอนที่มันกำลังเล่นอยู่ได้ เราครอบครองชีวิตจิตใจหรือทางเดินของใครไม่ได้ แต่เราชื่นชมและขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ทางเดินชีวิตเราได้มาเจอกัน ได้เรียนรู้ได้เติบโตไปด้วยกัน ในมุมนี้การจากลา มันเลยมีคุณค่า มีความงามในตัวเองนะคะ เพราะมันเหมือนเครื่องเตือนสติอย่างดีว่า เวลาสำหรับการชื่นชม การสัมผัสประสบการณ์เนี่ยมันมีจำกัดนะ มันกระตุ้นให้เราต้องกลับมาใส่ใจปัจจุบันขณะมากขึ้น ให้ซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าเต็มที่ ในขณะที่ความคิดเรื่องการครอบครองเนี่ย มันมักจะดึงเราไปกังวลกับอนาคต กลัวจะเสียไป กลัวจะไม่ยั่งยืน ทำให้เราพลาดคุณค่าของปัจจุบันไป แต่การจากลาที่ผ่านไปแล้ว พอมองย้อนกลับไปด้วยความเข้าใจ มันกลับทำให้เราเห็นคุณค่าความงามของอดีตที่เคยเกิดขึ้น และที่สำคัญคือมันปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระที่จะอยู่กับปัจจุบันได้จริง ๆ โดยไม่มีโซ่ของความยึดติดมาดึงไว้
สรุปได้ชัดเจนมากครับ เหมือนว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจจริง ๆ การครอบครองที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ คือไม่เข้าใจอนิจจัง แล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยอัตตาเนี่ย มักจะพาเราไปสู่ความคาดหวัง ความกลัว ความเจ็บปวด แต่การจากลาที่มันมาพร้อมกับความเข้าใจในความจริง การยอมรับความไม่แน่นอน การปล่อยวางการยึดติดเนี่ย กลับสามารถเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ทิ้งความทรงจำดีๆ ความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็อิสรภาพในใจไว้ได้ เหมือนเรื่องผีเสื้อเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราพยายามจับมันมาขังในโหลแก้ว เพื่อจะครอบครองความสวยของมันคนเดียว สุดท้ายมันก็อาจจะอึดอัดทรมาน แล้วก็ตายไป เหลือแต่ความรู้สึกผิดความสูญเสีย แต่ถ้าเราแค่เปิดใจชื่นชมความงามของมัน ตอนที่มันบินมาเกาะที่นิ้วเรา สัมผัสปีกเบาๆ ของมัน แล้วก็ปล่อยให้มันบินไปตามทางของมัน ภาพและสัมผัสตอนนั้นแหละครับ ที่จะกลายเป็นความทรงจำที่สวยงามมีชีวิตชีวาอยู่ในใจเราได้ตลอดไป โดยไม่ต้องครอบครองมันเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการจากลาที่สวยงาม จึงไม่ใช่เรื่องของความพ่ายแพ้หรือการสูญเสียเสมอไปนะคะ แต่ในระดับที่ลึกซึ้งแล้ว มันคือการปลดปล่อย liberation คือการมอบอิสรภาพคืนให้กับทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ทั้งตัวเขาสิ่งนั้น ตัวเราเองหรือแม้แต่ความทรงจำให้เป็นอิสระจริง ๆ จากพันธนาการของอัตตา จากการพยายามดึงรั้งสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไป และจากการต่อต้านความจริงของโลก มันคือการกลับคืนสู่ความสงบ และความจริงแท้ข้างในค่ะ
เชื่อที่เรายึดถืออยู่ตอนนี้ มีสิ่งไหนหรือความสัมพันธ์ไหน หรือความคิดไหนไหมครับที่การเปลี่ยนมุมมองจากการพยายามครอบครอง หรือยึดติด มาเป็นการชื่นชมในคุณค่า การสัมผัสด้วยใจที่เป็นปัจจุบัน และปล่อยวางอย่างเข้าใจในเวลาที่เหมาะสม อาจจะมอบความงดงามที่ยั่งยืน และความสงบที่แท้จริงให้กับหัวใจของเราได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะทุกคำถามคือกระจกสะท้อนใจของเรา